สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องอุ้ม แม็คโคร channel นะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูเจ้ารถขุดนะครับ Caterpillar นะครับสามหนึ่งสอง ดี ทู นะครับ วันนี้กับงานขุดสระสองชั้นนะครับ ครับดินสวยๆนะครับติดต่อทีมงานของเราได้นะครับ วันนี้ปะทะกับเจ้า Isuzu เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบ แรงครับแต่ตอนนี้ยกเครื่องเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงนะครับ อ่าสยามคูโบต้าจัดตรงจัดด่วนมาเลยนะครับรถเสี่ยไมโลนะครับเสี่ยหรือเสี่ยไมโลยูเรียของเรานะครับ นี่ครับตัวแรงในทีมงานนะครับ จัดกันไปเต็มกล่องนะครับนู่นข้างบนก็เป็นเจ้า ฮีโน่ เค เอ็ม นะครับวางหัวใหม่ใส่หัว เอฟ ซี นะครับ ครับ รถในทีมงานของเราทั้งนั้นนะครับ วันนี้จัดเต็มครับจัดเต็มกล่อง นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับกับ คุณภาพของทีมงานเรานะครับ ดินสวยงามมากนะครับ พิกัดอำเภอเนินขามนะครับต่อไปนี้อำเภอเนินขามจะไม่มีนาดอนนะครับจะเป็นนาลุ่มอย่างเดียวนะครับเพราะตอนนี้เขตชลประทานเข้าถึงแล้วนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยหนองลงนะครับ ตอนนี้ใครจะสนใจจะปรับพื้นที่นะครับทำนาหรือทำอ้อยนะครับติดต่อทีมงานของเราได้นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับติดต่อสอบถามได้ที่ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก แปด สี่ ห้า หก สาม เจ็ด นะครับอบต.อุ้มแมคโครจัดให้นะครับบ้านสุขเดือนห้าอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะครับ หรือจะเป็นพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ นะ ปรึกษาเราได้นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับทางด้านแมคโครเล็ก เราก็มีพร้อมบริการนะครับนี่ขึ้นไปแล้วครับโอ้โหแรงนะครับยกล้อเลยครับ <laughs> ล้อลอยเลยครับดินสวยมากนะครับ ฝากติดตามช่องอุ้มแมคโคร channel ด้วยนะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ TikTok